สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Road Rider ครับผม วันนี้ผมก็ มาลองวิ่งงานตอนเช้านะครับผม เออ เช้ามาก <laughs> ปกติไม่เคยเข้างานเช้าขนาดนี้ครับผม ก็คือหกโมงสี่สิบห้า ถึงสิบโมงครึ่งนะครับผม หกโมงเช้า ก็เข้าก่อนตอนกดร่วมงานตอนหกโมงสิบหกนาทีแล้วก็ได้งานแล้ว ผมไม่เคยเข้าเช้าอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับแต่วิ่งมา เคยเข้าแปดโมงสองครั้งมั้งครับ <laughs> แล้วงานมันก็ไม่ค่อยเยอะก็เลย เข้าเก้าโมงสิบโมงมาตลอดสิบเอ็ดโมงเก้าโมงเก้าโมงสิบโมงส่วนใหญ่ นี่เป็นครั้งที่สามครับผมที่ เข้าเช้าอย่างนี้แต่ว่าหกโมงนี่เข้านี่ครั้งแรกเลยครับ มาดูบรรยากาศกันตอนเช้าครับ เดี๋ยวเราไปรับอาหารกันที่ บางแคนะครับผม แถวๆตลาดหนองใหญ่ รอไฟแดงนิดนึง ก็กลับมาออเดอร์นี้รู้สึกว่าจะกลับมาส่งเอกชัยด้วย กลับมาแถวบ้าน แหมอยากให้ถนนเป็นอย่างนี้จริงๆเลย รถน้อยๆวิ่งสบายๆอย่างเงี้ย <laughs> เมื่อวานนี้รถค่อนข้างติดนะครับ วันนี้เป็นลืมบอกไปวันนี้เป็นวันเสาร์ เออวันอาทิตย์ดิเออวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่วะ โอเคจะถึงร้านแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับอาหารก่อนนะครับผม โอเคครับ ผมก็ไปรับอาหารมาเรียบร้อยแล้วครับผม เราก็จะไปส่ง อาหารให้ลูกค้ากันครับผม ซอยเอกชัยแปดสิบห้าสิบแปดหรือไม่แปดห้าสิบแปดเออ ดูเองงงเอง โอ้อากาศดีแล้วตอนเช้า สงสัยต้องวิ่งบ่อยๆแล้วมั้งเนี่ย อ่าตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึง ใกล้ถึงซอยห้าแปดแล้วนะครับผมเอกชัยห้าแปด ดูถนนดิโอ้โหอย่างชอบเลยอย่างนี้ ขับสบายสบาย ถึงแล้วห้าแปด บ้านเลขที่เท่าไหร่วะเนี่ย ไม่มีบอกอีก ชิบหายแล้วถึงหมุดแล้วค่อยโทรอย่างเดียว อ๋อเมื่อกี้ กดละไอ้กดส่งงานไม่ทันตัวออเดอร์ที่จอดตูดอยู่นะครับ หายไปเลยทีนี้ โทรเสร็จโทรลูกโทรหาลูกค้าเสร็จผมกำลังจะกดส่งเลยครับไม่ทัน เซ็งเป็ด มาตัวแรกเรามาแล้ว ที่ไหนแล้วเนี่ยถึงจะมีออเดอร์ อเมซอนสารทนหรือว่าจะไป อเมซอนบางบอนดีวะ <laughs> ประเด็นคือ <laughs> ไม่เคยวิ่งเวลานี้ครับผม ไม่รู้ว่าตรงไหนมีออเดอร์ นะมั่วไปด้วยกัน ขั้นแรกต้องเลี้ยวซ้ายก่อนแหละ ไปอเมซอนสารทนหรือว่าอเมซอนบางบอนดีวะ โอเคครับผม เมื่อกี้ ขณะรอไฟแดงอยู่ก็ มีออเดอร์เด้งเข้ามาแล้วครับ เอกชัยเจ็ดห้า ไปส่งแถวบ้านผมด้วย หนึ่งกิโลเองระยะ เนี่ยร้านอยู่เนี่ย ถึงแล้ว ร้านข้าวหมูแดง ในเฮียง ออเดอร์สิบห้าเนาะพี่ขอบคุณครับ ใส่เป๋าก่อนใส่เป๋าก่อน บินอะไรวะเนี่ย โอเค กดรับ ไปรับมาแล้ว กำนันแมนยี่สิบหก เดี๋ยวเราเข้าสู่ซอยกำนันแมนแล้วนะครับผมเอกชัยสามสิบหก แถวบ้านผมแล้วครับวิ่งบนอยู่แถวนี้แหละ นี่เดี๋ยวเรามาโฉบอเมซอนสามโทนกันเปิดแล้ว นี่โฉบเรียกว่าโฉบ จะเข้าหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> มีคนสั่งหรือเปล่าไม่รู้ตอนเช้าๆอย่างงี้ อาจจะให้สายสักหน่อยฮะสักเจ็ดแปดโมงก็น่าจะมีอยู่ อันนี้มันเจ็ดโมงนี่หว่า โอเคครับผมก็ งานที่สามก็มาแล้วครับผม เหมียวผัดไทยสตรีทฟู้ดเอ้ยไม่ใช่ดิเหมียวสตรีทฟู้ด เอกชัยสี่ห้านะครับ ร้านอาหารตามสั่ง เมื่อกี้กำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เลย ไม่อร่อยเลย นะรีบกิน <laughs> ไม่ใช่ว่าอาหารไอ้ก๋วยเตี๋ยวเขาไม่อร่อยนะแต่เราอะรีบรีบจนไม่อร่อย สั่งปุ๊บเด้งปั๊บ <laughs> ตามสูตรนั่งตั้งนานไม่ดัง โอเคครับเราก็มาถึง มาถึงร้านแล้ว แต่อาหารยังไม่เสร็จพอดี ยังหยาบเลยครับผมงานนี้ <laughs> เจ็ดจุดเก้าโลแปดโลแหละวิ่งออกมาจากร้านนิดนึงแล้วผมก็กด จี พี เอส กดรับไม่ดูเลยแปดโลไม่เป็นไรครับผม รถยังไม่เยอะ วิ่งสบายสบายไป ดีกว่าไม่มีงาน <laughs> แปดสามนะครับผมแปดโล สามสิบห้าบาท <laughs> เสียสตังค์นิดหน่อย โอเคครับผมออเดอร์ที่สี่ก็มาแล้ว นายเฮียง ข้าวหมูแดงเหมือนเดิม เอกชัยเจ็ดห้า
เท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบเก้าครับ
โอนสำเร็จ
โอเคครับเรียบร้อย นี่ครับขอบคุณครับ โอเคครับผมผมก็ส่งออเดอร์ที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาเรา มารอออเดอร์ที่ห้ากัน มาครับผม เอ่อออเดอร์ที่ห้าก็มาแล้วครับผมก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ Duck Noodle by ไข่ เอกชัยเจ็ดสิบเจ็ด ไม่ไกลครับผม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปรับอาหารก่อนครับผม โอเคครับผม ผมก็ส่งออเดอร์ที่ห้าไปแล้วมีออเดอร์จอตูดมาผมก็กดทันนะครับผม ออเดอร์ที่หก ขอบคุณครับ ใกล้มากนะครับผมออเดอร์นี้ไม่ไกลลูกค้าก็อยู่ไม่ไกล ขาหมูเฮียเกียก บางแค นี่ระยะห่างเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร ถือว่าโชคดีไปครับงานนี้ อืม เฮเกียกเฮเกียกนี่ไงถึงแล้วเลยแล้วด้วยไอ้มะเขือ นี่ถึงแล้วขาหมูเฮเกียก ขอบคุณครับ เป็นไงรับใกล้อาหารก็เสร็จไว โชคดีจริง สุขาภิบาลหนึ่ง ห้าร้อยห้าสิบเมตรลูกค้า <laughs> กินหมู งานนี้ โอเคจะถึง บ้านลูกค้าแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่งอาหารให้ลูกค้าก่อนครับ โอเคครับผมผมก็ส่งออเดอร์ที่หก เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีออเดอร์จอตูดมา แล้วก็รับไปข้าวมันไก่สองพี่น้องนะครับสุขสันต์นะครับออเดอร์นี้ไกล แต่ว่าถนนกัลปพฤกษ์ครับ เข้ากาญจนาวิ่งง่ายครับตอนนี้อยู่เช้าอย่างงี้ สี่โลเองไม่ถือว่านี่มาก สี่โลแต่ว่าถนนมันวิ่ง โล่งมากครับสบายสบาย เนี่ยดูดิครับ ถนนมันวิ่งง่ายนะครับผมกัลปพฤกษ์ ถนนก็ดี รถก็ไม่เยอะมาก ทำความเร็วเจ็ดสิบแปดสิบได้สบายๆครับผม โอ้โหแต่เขาเร็วกว่าว่ะ <laughs> ไอ้มึง มึงดำ <laughs> นี่ถึงแล้วข้าวมันไก่สองพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตไป ส่ง ตัวที่เจ็ดก่อนแล้วครับผมตอนนี้ก็เก้าโมงสิบหกแล้ว นะ ดูที่ว่าจะได้สักกี่ตัว โอ้ตอนนี้ออเดอร์ที่แปดก็มาแล้วครับผม จากบิ๊กซี โคตรช้าผมบอกเลย จอดนี่อ่ะ โอเคครับผม ผมก็ ไปรับออเดอร์ ที่แปดมาแล้วครับผม ที่เก้าเลยเออแปดเดี๋ยวเออเพราะว่า ออเดอร์ตะกี้นี่ที่ เป็นออเดอร์จากวิกซี ที่ผมบอกรอนานๆนะมันแคนออกไปแล้วครับผม ไม่รู้สาเหตุว่าของไม่ครบหรืออะไรยังไงผมไปยืนรอตั้งนาน สุดท้ายออเดอร์แคนหายออกไปครับผมได้มาครึ่งหนึ่ง สิบกว่าบาทนะ <laughs> สิบเจ็ดบาทสิบเจ็ดบาทห้าสิบบาทสาม <laughs> แล้วก็รออีกสักพักใหญ่ๆถึงได้อเมซอนมาเนี่ยครับ ก็ครึ่งชั่วโมงอะเมื่อกี้เสียเวลาไป เซ็งเป็ด
ครับบ้านเก่าหนึ่งยินดีต้อนรับครับติดต่อตอนไหนครับ
เก้าทับสองห้าหนึ่งครับพี่
สองห้าหนึ่ง
ซอยสิบเอ็ด
ครับอันนี้เอานะคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ก็ตอนนี้ เป็นเวลาสิบโมงสิบหกนาทีครับผมหลังจาก ส่งตัวที่แปดเรียบร้อยแล้วก็เด้งแล้วครับผม Coffee Family นะ ส่ง วุฒากาศเลยอะ แต่ก็ต้องรับครับผมไม่อยากปัด ตัวสุดท้ายแล้วไงครับผมผมหมด ผมหมดกะก็สิบโมงครึ่งนะตัวสุดท้ายแล้ว เราก็มาถึง Family Coffee กันแล้วครับ โอเคครับผม ผมก็ส่งลูกค้ารายสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สรุปเราได้เก้าตัวครับผมก็โอเคนะครับผม ตีไปชั่วโมงละสองตัวนะประมาณนี้ช่วงเช้าออเดอร์ไม่หนามากก็ถือว่าโอเคครับผม ไม่ได้ร้อนไม่ได้อะไรอากาศดีๆนะได้เก้าตัวครึ่งด้วยเดี๋ยวเออเก้าตัวครึ่ง ไม่กี่บาทล่ะเดี๋ยว ผมกดดูแป๊บนึง สามร้อยสามสิบหกบาทนะครับผม เก้าตัวครึ่ง สามร้อยสามสิบหกบาท วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ เนี่ยโดนยกเลิกไปออเดอร์หนึ่ง นะ ได้มาครึ่งหนึ่ง สิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์ ออเดอร์บิ๊กซีนั่นเองครับผมก็สรุปแล้วครับผม น่าจะสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงครึ่งนะเมื่อกี้จบไปสามสิบกว่านาที นะประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งนะ เก้าโมงสิบเอ้ยหกโมงสิบห้าถึงสิบโมงครึ่งเมื่อกี้จบไปประมาณสิบโมงสามสิบเจ็ด นะสี่ชั่วโมงครึ่งได้มาสามร้อยกว่าบาทก็โอเคครับ ก็ถือว่าโอเคตอนเช้า รถก็ไม่ติดอากาศก็ไม่ได้ร้อนครับผมก็โอเคอยู่ครับผมเดี๋ยวคงต้องวิ่งเริ่มมาวิ่งเช้าดูบ้างนะครับผม <laughs> แต่มันติดปัญหาอย่างเดียวคือผมเป็นคนนอนดึกครับผม <laughs> นอนตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ยตื่นเช้ามามันก็จะไม่ไหวเช้ามาก แต่ไงก็เดี๋ยวลองปรับมีเวลานอนดู โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับผม